สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเซลต้านะครับ ขาประจำขาเดิมนะครับผม วันนี้จะพามาดู Honda City โฉมใหม่นะครับ คันนี้เป็นรุ่น V นะครับผม รุ่นตัวกลางนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน นะครับ ถ้าลูกค้าเลือกเป็นสีดำมุกจะต้องเพิ่มอีก หกพัน บาทนะครับผม คันนี้ติดตั้งเป็นสเกิร์ตรอบคันเป็นของ Vertex นะครับ ด้านหน้าก็จะแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับผม มีสติกเกอร์ Vertex แปะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูตรงด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับผม ก็จะยาวๆแบบนี้นะครับ รุ่น V นะครับ คันนี้ City รุ่น V นะครับผม สเกิร์ตด้านหลังนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลย ผมว่าเข้ากับรถมากเลยครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ส่วนสปอยเลอร์หลังนะครับ จะติดเป็นแบบแนบเนาะ อ่า ก็ทำให้ได้นะครับ แบบแนบก็เข้ากับรถดีนะครับ ดูไกลๆนะครับ แบบเต็มๆภาพเนาะ ประมาณนี้นะครับผม คันนี้พิเศษอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าปกติ Honda City รุ่น V นะครับ เขาจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องการเบาะหนังนะครับ เราก็ติดตั้งเพิ่มให้ได้นะครับผม เบาะหนังจะแบบนี้นะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เย็บตะเข็บสีแดงนะครับ ตามที่ลูกค้าออเดอร์มาเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ตรงบริเวณตรงกลางเราก็เย็บให้นะครับ นี่เหมือนกันเลย นี่ครับ งานสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เนื้อสัมผัสได้อยู่นะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับผม แข็งแรงนะครับ ตรงบริเวณตรงด้านข้างเราก็เย็บให้ด้วยนะครับ แบบนี้ตามได้ที่เลือกไว้นะครับ ดูประตูหลังนิดนึงนะครับ ฝั่งเบาะหลังก็แข็งแรงดีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม เหมือนเดิมนะครับ ตบก่อน แข็งแรงครับผม สวยงาม เข้ารูปนะครับ บานประตูข้างด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ตะเข็บแดงเหมือนกันเนาะ สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ครับ สวยงามแน่นอนครับ สำหรับ Honda City รุ่น V นะครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม